เฮ้ยมายังกันนะ
น่ะ
เฮ้ย ใส่ เฮ้ย มายัง
แมง
โอ้เมฆดา อ๋อนับถึง10นี่เป็นภาษาลาวเทิงนี่นับให้เฮาฟังนี่ได้บ่เฮาบ่เคยได้ยินจักเทื่อนี่พี่น้องเพิ่นฟังนำกันเนาะ
ได้ ได้
อันมันมี10ห่อได้อยู่นี่เนาะ
โดย
แล้วก็
มวย
บา
บาร์
บาน
เออ
ต่อเลย
ไป
ไป
โปน
โปนี่4
แม่นแล้ว
อ่ะโอเค
เซิง
เชิง
ห้า
5เนาะ
เออ
เอาพี่น้องเนาะ ตัดภาพเปิดกล้องมากะเปลี่ยนบรรยากาศอยู่ ถนนหนทางเนาะพี่น้องเนาะพอดีกะ มาทำธุระเนาะธุระนี่คือกำลังอัปโหลดคลิป พี่น้องเนาะ อัปโหลดคลิปเพราะว่า สัญญาณนี่มันหายากเนาะพี่น้องเนาะอยู่แถวภูผาป่าหน้าไม้ ก็ได้ระหว่างค้างเนาะพี่น้องไอ้พวก มาได้ใส่ดินี่เนาะ พากันไปหากินหยังเอ้ยนะ
ไปสอน
ฮะ
ไปสอน
โดยมาพี่ก่อนลูกมาพี่ก่อน สบายดีเด้อ ทางพี่น้องบ้านอะไรน้อยเฮาได้นี่เนาะ
โดย
อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
ไปหาซ่อนอยู่ไสเอ้ย
อยู่น้อง
อยู่หนองไกลอยู่บ่น่ะ
โดย นี่น้องตัวนี้บ่ได้ไกลปานใด
ใช้หม่องได้น่ะ
นี่ทางวันแหวนนี่
อันหม่องห้วยนี่บ่
โดย
เอาลงไปนี่บ่
เออแม่นแหละ
อ๋อโอเคจ้ะพี่น้องเนาะโอ้บ่หนาวบ่
หนาวอยากกินเนี่ยไหนๆบ่มีอาหารกินจะไปหา
ฮะ บ่มีอาหารกินจำเป็นนะเนาะเอ้ยเนาะ
โดย จำเป็นไป หนาวก็หนาวอยู่
ใช้อัน ใช้ลูกเจ้าบ่ผู้นี้นะ
โดยแม่นแหละ
โอ้โน่ทางนี้นี่ลูกผู้นี้เนาะ
โดย
มีแต่ ผู้สาวหมดเลยเนาะ <laughs> เนาะพี่น้องเอ้ย
สาวหมด
เอาซะเนาะอันอยู่มุมหันบ่
แม่นแหละเห็นทางแหวนนี่
อ๋อโดย อันลงไปนี่เนาะ
แม่นแหละ
เอาเดี๋ยวเฮาสิตามไปเบิ่งน้ำเด้อเอ้ยเด้อ
โดย
โดยเอาเนาะ
โดยขอบใจเด้อ
ไปเดี๋ยวเฮาตามไปเบิ่งน้ำเด้อ
โดย
สอดปูสอดปลาเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเนาะเป็นพี่น้องนี่แหละเนาะหาอยู่หากินพี่น้องเนาะ ตามพิธีบ้านนอกคอกนาเฮาพี่น้องเอ้ยสอนกุ้งสอนปลาตามห้วยตามห้อง เนาะนี่ก็เริ่มสิเข้าสู่ฤดูกาล อากาศ มันแล้งเนาะพี่น้องเนาะหาอยู่หากินก็ยากลำบากแน่บ่คือช่วงฤดูฝนเนาะพี่น้องเนาะ เอาเนาะ สบายดีเลยพี่น้องเด้อเนาะเบิดสุขุสุคนเนาะพบเจอกันอีกคือเก่าคือเดิมกับช่อง ของทาง พ่อ น้องเปลวเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังอยู่เมืองเซโปนอยู่เนาะพี่น้องเนาะมาอัปโหลดคลิป แต่ก็ระหว่างพบเจอ ทางนี่แหละเนาะทางพี่น้องเพิ่นหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ เอาเดี๋ยวตามไปเบิ่งก่อนสามพี่น้องเนาะ พิธี เปลี่ยนบรรยากาศนำกันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สังเกตเห็นได้เนาะทางรถจักรเพิ่นนี่ไปใช้น่ะเนาะพี่น้องเอ้ย เนาะพอบ่เสียงซื้อมีมาอยู่พี่น้องเนาะมีอยู่อันนี้ล่ะสิเอาไปแจกทางพี่น้องเพิ่นก่อนพอได้เมื่อ ต้มพอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวตามไปเบิ่งนำกันไปพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้เนาะผู้ไปแล้วพี่น้องเอ้ย เอาเนาะพี่น้องเอ้ยอ๋อโธ่ยังนี่ ขี้ตมแท้นี่เนาะ ได้บ่นี่ โอ้โอ้โอ้ ตมนี่เนาะอยู่ไสนี่น้องเพิ่นอยู่ไสนี่เนาะ อยู่เทิงเพิ่นบ่ เอาเนาะพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาหาแนวอยู่แนวกินกะถือว่าเป็นความขยันเนาะแต่ละครอบแต่ละครัว แต่บ่หาก็บ่ได้กินเนาะเข้าใจอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่า ทาง พ่อ น้องเปลวนี่มีตัวนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ มาให้กำลังใจให้พี่ให้น้องเฮาเนาะระหว่างหาอยู่หากิน มีไข่แต่หนึ่งแล้วก็กับมีแก๊สหนึ่งเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะ หลังจากไปเบิ่งเฮานี่แหละสิได้มอบมันให้เพิ่นแบ่งกันพี่น้องเอ้ยเนาะได้คนได้เท่าใดก็จังว่ากัน เอาตามที่เฮามีเนาะพี่น้องเนาะ มีน้อยเฮาก็ให้น้อยมีหลายก็ให้หลาย ตามเหตุตามปัจจัยเนาะ โอ้อยู่นี่มีหนองมีห้วยนี่เนาะโอ้ เบิ่งก่อน เพิ่นก็ฮู้แล้วล่ะพี่น้องเนาะตามที่เพิ่นเดียวมานี่เห็นบ่เสียงหิวมาแบบนี้นี่เพิ่นว่าจังใดก็ เอา ได้แหละมื้อนี้เนาะ ฮึบ โอ้ยเนาะนำก็บ่ทัน ย่างไวดีหรอ โพดดีหรออันนี้เนาะ เอา ใช้อยู่ใช้หนองน่ะ เอิด โอ้ เอาเนาะ เบิ่งก่อนซะพี่น้องเอ้ย เบิ่งเพิ่นหาอยู่หากินก่อนจังน้อยเนาะเดี๋ยวเอาตัวนี้ลงนี่ก่อน ใช้น่ะเนาะได้ละบ่
เอ้ยเบิ่งได้ลูกเอ้ย
ใช้น่ะ
นี่
ลายอยู่บ่
นี่ปาน
โอ้ สิล่มเลย โอ้กุ้งเนาะ
เออ
อ๋อ กุ้งธรรมชาตินี่ครับนี่ ใช้ <laughs> สຽงดังเด้ <laughs> เอาผู้ทางน้องน้อยเพิ่นเนาะ ใช้ได้บ่ลูกเจ้าไล่อยู่บ่
ได้เติมได้อยู่เติม
เอาใช้ยับมาพี่เบิ่งอยู่หาสอนมาพี่เบิ่งอยู่
ได้เดิน
เลาะมาพี่เบิ่งอยู่หา
เยอะเด้อเริ่มเลย
โอ้บ่หนาวเนาะ โอ้เก่งอีหลอนี่เนาะ
หนาว
ใช้ได้บ่ บ่มีนี่เนาะ ผู้นี้บ่ลงบ่ผู้นี้ หนาวได้นี่เนาะ คันลงบ่ไล่ก็บ่ลงนะลูกเด้อมันหนาวเด้อ เอาซ้อนๆเนาะ ส่วนหลายก็เจ้านี่ปลูกกล้วยเนาะ อันนี้หนองไผเกาะ
น้องเข้าเลย
อ๋อ
น้องบ้าน35
น้องกับเจ้าแล้วก็มาคอซ่อนกินนี่แหละเนาะบ่ได้อยู่ได้กิน ปลูกกวดโอ้ เอา สอดเนาะมีหอยน้ำเนาะ บ่มีปิงบ่
บ่มี
แม่นบ่บ่ยังชาดำๆนะ เฮ้ย <laughs> ไปนั่งอยู่ลูกไปนั่งอยู่เด้อ ชื่อนี่ได้เจ้าน่ะชื่อนี่ได้อย่าเพิ่งลง คือเสียงดังแท้ ฮะ ผู้เสื้อแดงๆนั่นบ่หนาวนั่นชื่อนี่ได้น่ะ
นางตุ้ม
ชื่อตุ้ม โอ้น้องตุ้มเนาะ น้องตุ้ม โอ้ยหนาวแท้เด้นี่เนาะขนาดเฮาอยู่เทิงพี่ก็ยังหนาว โอ้บ่ไหวหรอกนี่เนาะ
หนาวก็หนาวอยู่แต่อดเอา
มันสิมีป่าเนาะเอาแหมาว่านรถเป็นหยัง
บ่มีป่า
ป่าใหญ่บ่มีบ่
บ่มีหมดเขาเอาแล้ว
ถือว่าหาอยู่หากินนี่ก็แบบนี้แหละบ้านเฮาเนาะ
โดย
จังน้อยน้ำบกน้ำนองนี่ยังโอ้หากินยากได้นี่เนาะ
เต็มสเกตเลย
เฮ้ยมันยังนะ หอยบ่ โอ้ วันนี้พุ่นบ่อ้อมไปพุ่นบ่น่ะ
นั่นแหละ
อ้อมบนมาพี่เลยเนาะ
โดย
เอาเนาะได้ ให้พออยู่พอกินได้หากินตอนเที่ยงได้นี่เนาะ
โดย
แกงหน่อไม้นี่ได้เนาะตอนเที่ยงแซ่บแต่เก่า ผูกพี่น้องเอ้ย นี่เนาะนี่เนาะ เอาผู้น้อยนี่บาทนี่เนาะไปทางใดเจ้าบาทนี่ ระวังเลยหาเด้อตกได้อหา เอาเฮ็ด หมุนไปจามแล้วบาทนี้เอา เนาะเอาบ่เสียงนี่ตามไปบ่ได้แล้วบาดนี้เนาะทางมันหกพี่น้องเอ้ย มีทางขึ้นอยู่ว่าทางนี่เนาะ โค้งไปพุ่นบ่ เอาโค้งไปพุ่นเนาะ เอาเดี๋ยวให้เจ้าอันพุ่นละหาพุ่นแล้วจะไปรอเบิ่งทางนั้นนํเนาะ แล้วช่วงที่มีกบอยู่นี่เนาะ กบเอียนได้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ได้ยังนะเสียงดังแท้นะ <laughs> โอ้ยเห็นและก็ ชื่นอกชื่นใจเนาะบรรยากาศแบบนี้พี่น้องอยู่บ้านนอกเฮาเนาะ โอ้เนาะ แต่ว่าเนาะส่วนหลายนี่ก็เจ้านี่จะเน้นแต่กล้วยพี่น้องปลูกกล้วยไว้แล้วก็ มีแต่ว่ารอมาตัดตกแต่งแค่นั้นเนาะบ่ได้รดน้ำรดใน แล้วก็ได้กล้วยขายเนาะทางเหนือนี่ เขาเจ้ามีที่ลานเนี่ยปลูกกล้วยขายเนาะ เอาเดี๋ยวเบิ่งย่างไปเบิ่งทางนั้นอีกก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย เอาสิเที่ยงได้เนาะ หาอยู่หากินให้มันมานได้เนาะ โอ้เอาวันนี้เนาะมาเบิ่งทางอีกมุมนี่ น้องก็ถือว่าบ่แม่นน้องใหญ่พอปานใดพี่น้องเนาะพอดีหาอยู่หากินแบบง่ายๆถ้าใหญ่เกินนี่ก็โอ้ยเนาะ ย่านคือกันเลยพี่น้องเนาะ โอ้โห ทรงสิมีเอียนแท้นี่เนาะ เป็นนี่ได้ทางน้องตุ้มเฮา ได้บ่ลูก บ่ได้โอ้ยเนาะสิได้กินอยู่บ่ซะนี่ โอ้เนาะเอา ทั้งหนาวทั้งสั่นพี่น้องเนาะ ไปซะเนาะเบิ่งก่อนซะพี่น้องเนาะเดี๋ยวอัน นี้ก่อนเนาะ เบิ่งก่อน ลงไปนี่ยันมันทางคือตันแท้เนาะมีแต่โขยหนูแท้นี่พี่น้องป้อ โขยหนูพุกโขยหนูใหญ่นี่เนาะ อยู่ใกล้น้ำไปสินี่พี่น้องเนาะ โอ้ <laughs> เอา ไปเอ้ยเอาจังซี่ครับขึ้นไปหาเฮาอยู่พุ่นก่อนไปเฮามีแนวมามอบให้เด้อ มาหาอยู่หากินไปซี่ก็ได้โอ้ยพี่น้องเนาะเห็นแล้วก็ คิดเห็นเนาะทางพ่อแม่เฮาเนาะทางพี่น้อง เฮามีแนวมามอบให้เด้อใจเด็กๆน้อยๆเนาะ ไปพุ่นก่อนเลยจังลงมาสอนใหม่เนาะ ไปเด้อทางน้องตุ้มน้ำเด้อ มานำกันเบิดหั่นแหละ โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยปูปลาหน้าน้ำ <laughs> เอาเนาะนี่ผู้นี้กะพี่น้องเอ้ย จะโรยแล้วบ่ จะโรยแล้ว ยังอยู่ อ้าวเนาะมา มาพี่ก่อน มาตุ้มมาโฮมกันก่อน <laughs> เอามาขึ้นมาพี่ก่อนเนาะ อ่ะขึ้นมานั่งนี่ก่อนเนาะ เดี๋ยวแบ่ง ของฝากของต้อนให้ก่อนเนาะ
โดย
หน่อย เฮ้ยมายังนะ
น่ะ
เฮ้ย ใช่ เฮ้ย มายัง
แมง
โอ้เมงขดา อ๋อ โอ้ของแซ่บแล้วนี่ ได้ตัวเดียวเนาะ เฮ้ยหนาวหนาวหนาวเอามานั่งพี่ก่อนก็ได้อะรบกวนนั่งพี่ก่อนฮะ
ปะคือตรง
โอเคเอาเนาะเดี๋ยวจังหาอยู่หากินต่อเนาะหากำลังเริ่มหาพี่น้องเนาะยังบ่ทันพอได้ปานใดหรอกเนาะ
โดย
เอานั่งลงก่อนลูกล่ะ
คือมัน
เอาเนาะทำนั่นแล้วบัดนี้ หันทางน้องตุ๊บมาพี่ก็ได้ลูกมาหาบ่เชียงก่อน
เอาตามปะ
จับกล้องให้บ่เชียงได้ลูก
ตั้งยงชื่ออะไร
<laughs> หนาวบ่
ยงตองยงตอง
หนาวแห้งเนาะเอามายืนนี่แหละลูกอ่ะพี่
ละกับ
เอาใส่เกิบก่อนน้ำมันลายเนาะ น้ำยายุบลายพี่น้องเอ้ยเนาะเอาลูกอ่ะจับกล้องนี่
ยง
โอเค อันเดี๋ยวเด้อ
ยงอาน่ะลูก
เบิ่งก่อนเนาะ เอาสาขอนั่งนี่เด้อ
โดย
มานํกันนี่สองครอบครัวเนาะ
โดย
อยู่บ้านอะไรเฮานี่แหละเนาะ
โดย
อะไรน้อย อ่ะ เป็นมีพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
มีไทยเนาะ แต่ว่าเขียนเพิ่นเขียนใช้ข้างนี่บ่คือเขียนลาวอันนี้ แบบนี้พี่น้องก็บ่เคยเห็นจักเทื่ออันนี้เนาะ
เลย
เอ้าก็อย่าหรอกเนาะ ของมันนี่ก็มันก็150,000 160,000คนได้จังนี้เนาะ ใช้ถุงเจ้าเด้ มีอยู่บ่
ไม่ทุ่งไม่ทุ่ง
ผมมีถุงใส่ซ้ำเนาะ
ไม่ทุ่งยังลูกเอ้ย
เอ้าทำซี่ก็ได้ซะเนาะเบิ่ง
เออละ
เดี๋ยวสิแบ่งให้เด้อจับก่อนลูกอ่ะ
เออยกมา
อันนี้จับนี่เอาจับตีนี่เด้อ
จม
ซื้อในไรก็ปูนี่
สาวพรสาวพร
ฮะ
สาวพร
สาพร <laughs> โอ้ สาพรนอนหนาวบ่ <laughs> อ่ะจับ
<laughs>
<laughs> จักปีแล้วก็
คือมอตียัง
2 4
ยังตีแหละ
6 6 8 10อ้าว50ห่อเด้อ
เออ
แล้วก็มาไข่บัดนี้เนาะให้สาพรก่อนเนาะ
เออ
นะสาพรนี่อ่ะตัวนี้จับตัวนี้ก่อนเอาเลยอ่ะจะจับมันอีกก็ โอ้ตัวนี้ มันจะแตกได้นี่เนาะ บีหนึ่งเนาะหักได้อีกดอกอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอาไข่นี่หารซองเลยไข่นี่คนละ15หน่วยเลยเด้อ10อ่ะ อันนี้กระทางน้อง สาวพร น้องหนาวดูเอา
เลย ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
เอาจับไว้มันก่อนเดี๋ยวมันสีแตกเด้อเอานี่แหละ
ใจเด้อลูกเอ้ย
ใช้ก็เอาใส่ซีก็ได้นี่เอาจับใส่นี่ เนาะเอาจับใส่ตัวนี้แล้วก็จะเอาตัวนี้ห้องตัวนี้เนาะ
เด้อ
เอาแม่นแล้วเนาะโอ้ยเอา อันนี้เนาะพอได้เมื่อต้มเนาะได้อยู่ได้กิน
เออ
ไข่นี่ก็แพงนึงนี่ก็70,000พอได้นี่ก็เนาะ
แม่นละ
แพงซ้ำ มีนี่ก็แก๊สนี่ก็150,000พี่น้องเนาะ160,000บางห้านก็บ่คือกัน เมื่อต้มเนาะ ใส่ผักใส่หยังอะไรกินบ้านเฮาเนาะ
โดย
พอดีนั่น นี่พอดีแล้วนี่ ใส่นี่วันนี้ทางสาวพรนี่ก็ใส่ตัวนี้หิวเมื่อเจ้าเนาะ อันแม่ว่านี่
โดยล่ะ
แม่นี่ชื่อหยังซะ
ถ้าวุ่น
ฮะ
วุ่นแหละ
ชื่อบุญบ่
โดย
อ๋อชื่อแม่บุญเนาะเอาตอนนั้นในห้องเอ้ยเอาห้องเสือเจ้าเอายางกระติ้วฮัดใส่ข้างมันฮะ
เออขอบใจเด้อลูกเด้อขอบใจเด้อ
ได้แล้วได้แล้วมาบัดนี้
ใจละลายเด้อลูก
ตัวนี้บัดนี้ แล้วตัวนี้แล้วเจ้าจังหาถุงห่อเด้อ
โดย
เนาะ เอาอันนี้ก็2 4 6 8 10 10ห่อเด้อทางนี้ก็เด้อซ้ำกันเด้อ
โดย
โอ้ยบ้านนี้ดีแล้วบ้านนี้พี่น้องเอ้ย มาหาสอนกุ้งมาได้ของฝากเนาะ
โดย
โอ้ยเอาเนาะ
ก็ดีใจอยู่
อันนี้เดี๋ยวอีก10ห่อเดี๋ยวจัง พี่น้อง คนใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อัน นับถ้านับถึง10นี่เป็นภาษาลาวเทิงนี่นับให้เฮาฟังนี่ได้บ่เฮาบ่เคยได้ยินจักเทื่อนี่พี่น้องเพิ่นฟังนํกันเนาะ
ได้
อันมันมี10ห่อได้อยู่นี่เนาะ
โดย
แล้วก็ เอาเป็นภาษาขอบมกขอบใจทางเป็นภาษาเจ้าก็ได้เนาะเป็นภาษาเทิงนี่ก็ได้
โดย
เนาะ เออเอาขออนุญาตในเอ้ยเด้อ
นะ
เอาเดี๋ยวเนาะลองนับเป็นภาษาเจ้าเด้อเฮาก็อยากฟังนำนะ
เออ มวย บาร์
มวยมวยยังเกาะ
มวย
มวยบา
บาร์
บาน
เออ
เอาต่อเลย
ไป
ไป
โปน
โปนนี่สี่
แม่นแล้ว
อ่ะโอเค
เชิง
เชิง
ห้า
ห้าเนาะ
เบิด
เบิด
หก
หก
ปูน
ปูนนี่เจ็ด
เจ็ดกวน
พวนนี่แปด
กี
กีเก้า
จิต
จิต
10
10โอ้ เออเอาเริ่มใหม่เลยบ่นี่เอาเจ้าว่าเองเจ้าเฮาสิบ่แปลก็ได้เอาถึง10เป็นภาษาเจ้าคือเก่ากินนี่แหละ
มวยบาร์ไปโปนเซิกเปิดปูนกวน เกจิตจิลมวยจิลบาร์จิลไปจิลโปนจิลเซิง
อันนี้คือ15เนาะ
15
ป๊อเป็นจังไดพี่น้องเอ้ยมึนตึ๊บเลยบาดนี่ <laughs> โอ้ โอ้ยเนาะอันนี้ก็เป็นในการศึกษาเนาะว่าเฮาขึ้นมาเรื่อยเฮาอยากฮู้เนาะ
เลย
แต่ว่าบานี่คือ1เนาะ
แม่น
บาไปนี่2เนาะ
แม่น
ไปนี่คือ2 3นี่คือ อิหยังก็3นี่
ไป
ไปบ่
โดย
อ๋อ
มึงกันไป
<laughs> เด้อเด้อเอาเฮาได้เนาะมีแต่วันขอบมุกขอบใจทั้งพี่น้อง FC ที่เพิ่นติดตามรับชมในตอนนี้เป็นภาษาเจ้าก็ได้เด้อ
เออ
เด้อเอาแหนะมองกล้องแหนะนมมือเด้อเนาะเอาเนาะ
สาวไม่น่าไม่เอาในเยอะเจียดก้อยต่อยก้อยบาปนะ เอาไม่ชกเอาไม่เบิ้นแต่นายจุมัดไม่ช่วยกูมานายเอาไม่เบิ้นเกลยนายแอนช่วยไอ้ช่วยตะก็ยนบ้านดอนชวนยนจั่วเตียนจั่วปลา
สาธุเนาะ ยกตัวอย่างคือเป็นภาษาลาวเฮานี่คล้ายๆแบบ อยู่ดีไม่แห้งแบบซี่บ่
แม่นแล้ว
อ๋อ ลองเป็นภาษาลาวบ้านเฮาอยู่สักจักหน่อยเนาะ
<laughs> เลย
นั่นแหละพี่น้อยเนาะ
เอาขอบใจหลายๆเด้อ
โดย
ให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงสุขูสุคนเจ้าให้เท่านี้ให้เจ้าได้เท่านั้นอีกเด้อ ให้ร่ำให้รวย
โดยโดยประมาณนี้เนาะเอ้ยเนาะ
โดย
เอาซะเนาะหันละพี่น้อยมอบความสุข ให้ทั้งพี่ให้น้องเฮาบัดนี้เนาะแล้วก็ให้เพิ่นหาอยู่หากินต่อแล้วจึงเพิ่นพากันเมื่อเนาะเฮาก็สิได้เดินทางไปต่อก่อนบัดนี้เด้อ
โดย
โดยเอ้าอยู่ดีมีแฮงสาพร <laughs> ดีใจแล้วลูก ໂດຍ ເອົາ ສະບາຍດີເດີ ເດີ.
ໂດຍ ຈ້າ ສະບາຍດີ.
ເອົາ ຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ໄປເນາະ ດຽວໃຫ້ທາງນ້ອງຕຸ້ມຈັບກ້ອງໃຫ້ກິນນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ນາງເອກເຮົາມາເຂົ້າກ້ອງນຳຫຼັງກໍໄດ້ເນາະ. ນີ້ເດ້ ຂອງນ້ອຍລະໃສ່ຈຸດເບິ່ງຫາ. ນີ້ເດ້ ໄດ້ຢູ່ເນາະ. ໂອເຄ ບາດນີ້ເດີລູກເດີ. ຫາເນຍແບ່ງກັນເດີ.
ຂອບໃຈເດີ.
ເຈົ້າເຂົ້າໂຮງຮຽນຢູ່ບໍ່ເຈົ້າກະ?
ເຂົ້າຢູ່.
ປ.ຫຍັງແລ້ວລູກ?
ປ.2.
ປ.2 ເນາະ.
ໂດຍ.
ປ.2 ເອົາ ມື້ນີ້ຢຸດບໍ່?
ຢຸດ.
ມື້ນີ້ຢຸດ ມື້ອື່ນໄປຕໍ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ເອົາ ຖືວ່າເນາະ ຫາຢູ່ຫາກິນຊ່ອຍທາງຄອບຄົວເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ເອົາ ຕາມນັ້ນເດີ ເຮົາເດີນທາງກ່ອນບັດນີ້ເດີ. ໂດຍ ໂດຍ ເອົາ ບາຍບາຍເດີ. ໂດຍ ໂດຍ ໄປຫັ້ນແຫຼະເນາະ ບັດນີ້.
ຂອບໃຈເດີລູກເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ໄປເນາະ ເດີນທາງກ່ອນບັດນີ້. ອັນນີ້ກະຊິຍັງເຫຼືອຢູ່ 10 ຫໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ແບ່ງກັນຄົນລະ 10 ຫໍ່ແລ້ວ ເພາະວ່າເຮົາພໍ້ພີ່ນ້ອງຂ້າງທາງຫາແນວຢູ່ແນວກິນກະ ຕົວນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ຊ່ອຍເພິ່ນເນາະ ບໍ່ຊ່ອຍຫຼາຍກໍຊ່ອຍຕາມທີ່ປັດໄຈທີ່ເຮົາມີນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເຮົາເວົ້າຊື່ໆ ແຕ່ເຮົາບໍ່ຊ່ອຍນີ້ ເຮົາລະອາຍໃຈເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພາະສະນັ້ນກໍເຮົາຊ່ອຍ ຢ່າງໜ້ອຍເຮົາຊ່ອຍນ້ອຍ ຫຼືວ່າຢ່າງໜ້ອຍກໍເຮົາຊ່ອຍເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າເຮົາບໍ່ຊ່ອຍແລ້ວເຮົາເວົ້າອະຄະຕິຄົນອື່ນນີ້ ມັນບໍ່ເປັນຜົນດີປານໃດຕໍ່ຕົວເອງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພາະສະນັ້ນກໍນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊ່ອຍພີ່ນ້ອງເນາະ ເບິ່ງແຍງກັນ ຄົນລະເລັກຄົນລະນ້ອຍ. ຄົນທີ່ໄດ້ຮັບນີ້ຈັ່ງໃດເພິ່ນກໍມີຄວາມສຸກ ຄວາມທີ່ພາກພູມໃຈແນ່ນອນເນາະ. ບາງຄົນບາງຄອບຄົວນີ້ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຮັບນີ້ ຜົນນີ້ ໂອ້ຍ ຍາກຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາເນາະ ຖືວ່າເປັນພາບອີກພາບພູມໃຈໜຶ່ງທີ່ເຮົາພົບເຈີ ແລະ ເຮົາສ້າງຂຶ້ນເອງເນາະ. ນີ້ພາບພູມໃຈທີ່ຄວາມຮັກ ຄວາມທີ່ເມດຕາເບິ່ງຊຶ່ງກັນແລະກັນເນາະ ເລັກໆນ້ອຍໆເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ພົບພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າ ຄລິບນີ້ พ่อ น้องเปลล์ລາພີ່ລານ້ອງໄປກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ຂໍມົກຂອບໃຈພີ່ນ້ອງຫຼາຍໆເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເຂົ້າມາຮັບມາຊົມ ຍັງຕິດຕາມຜົນງານ ເບິ່ງເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຄືເກົ່າຄືເດີມເນາະ. ເບິ່ງແຍງນຳກັນເນາະ. ຂໍຕົວເດີນທາງໄປຕໍ່ອີກກ່ອນເນາະ ຫາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກ່ອນ. ຄລິບນີ້ ບາຍບາຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ.